นี่เธอ เธอใช่ตั๊กแฟนเก่าบอสปะ
ใช่ เฮ้ย
นี่นัตตี้จัดการมาเลยฉันจับไว้ให้แล้วตบมันตบ เอาอีกสิ เอาอีก นี่ไง
ทำบ้าอะไรของพวกเธอเนี่ย
ก็มาทวงหนี้กันไง
แต่พวกเราไม่น่าจะรู้จักกันนะ
ฉันอะเป็นแฟนของบอส แล้วเราก็กำลังจะแต่งงานกัน
อ๋อ งั้นฉันก็ยินดีด้วยนะ
คนบางคนนี่ก็หน้าด้านจังเลยเนาะ เลิกกันไปแล้วอะแต่ยังไม่ยอมคืนเงินสินสอดเขาสี่แสนอะเธอรู้ไหมเธอทำคนอื่นเขาต้องทะเลาะกันอะ
บ้านฉันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองอะเราไปคุยต่อกันที่บ้านไหม มือหนักเหมือนกันนะเนี่ย พี่บอสอะเขาบอกพวกเธอแบบนั้นเหรอ ฉันขอเดานะ ว่าเขาไม่ได้บอกแค่นั้นหรอกมั้ง ถ้าให้เดาอะคงบอกว่าฉันเป็นพวกขี้สงสัย ขี้เสือก แถมไม่เคยเชื่อใจเขาเลยใช่ปะ
แล้วมันผิดตรงไหนล่ะ ก็เธออะเช็คแม้กระทั่งโทรศัพท์ที่บริษัทเขาให้ไว้ใช้ทำงานอะ
ตั๊กดูโทรศัพท์ให้พี่เลยดิ รหัสศูนย์ห้าสามสองหกนะ
นี่พี่บอกรหัสมือถือหนูแบบเนี้ย ไม่กลัวว่าหนูจะรู้ความลับพี่เหรอ
พี่จะกลัวหนูรู้ความลับอะไรล่ะ ก็พี่ไม่มีนี่นา อีกอย่างผู้หญิงก็ชอบเช็คโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
ไม่จริงสักหน่อยใครบอกพี่เนี่ย
ก็แฟนเก่าพี่ไงเมื่อก่อนเช็คตลอดเลย
หนูไม่ใช่คนแบบนั้นนะ แล้วอีกอย่างอ่ะ คนเราเป็นแฟนกันอ่ะ มันก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้กันสิมันถึงจะเหมาะสม
ใช่เหรอ
ใช่ อ๋อ แล้ววันก่อนหนูเห็นพี่มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งใช่ปะ
อ๋อ เครื่องนั้นพี่เอาไว้ทำงานน่ะ อีกอย่างพี่ก็เอาไว้ที่บริษัทด้วย ไม่ได้เอามา งั้น พี่ขอไปดูก่อนนะว่าใครส่งข้อความมาความมา รหัสศูนย์ห้าสามสองหกนะ
เขาแค่อยากใส่ร้ายพี่บอสเท่านั้นแหละ นี่นัตตี้เธออย่าลืมสิ เพื่อนพี่บอสอ่ะเขาบอกไว้ว่ายังไง ก็เป็นเพราะเธอคนนี้ไม่ใช่เหรอ ที่ทำให้พี่บอสต้องออกจากกลุ่มเพื่อนๆอ่ะ
เออ จริงด้วยอะ แล้วทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยด้วย ไม่มีทางอะที่พวกเขาจะโกหก
นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้ว
พี่บอส หนูหนาวอ่ะ เบาแอร์ให้หน่อยได้ไหม
เฮ้ยพวกมึงเดี๋ยวกูขอตัวกลับก่อนนะเว้ยตาไม่ค่อยสบายอ่ะ
หนู
เฮ้ยบอสยังไม่มืดเลยมันจะรีบไปไหนวะ
พี่บอสหนูไม่เป็นอะไร
ก็ถ้ามันดึกอาการมันก็ยิ่งออกไงเดี๋ยวกูกลับก่อนดีกว่าเพราะมึงก็ตามสบายเลยนะ ไป
เฮ้ยเดี๋ยวดิ อะไรเนี่ย อืม เฮ้ย
เฮ้ยพวกมึงแฟนมันทำไมเข้มชิบหายเลยวะนั่นแฟนหรือแม่เหรอ
ใช่ชีวิตไอ้บอสนี่มันน่าสงสารเนาะแม่งได้เมียกูนึกว่าได้แม่มาโอ้โหเซ็งที่ไหนเหมือนกูเลย
เดี๋ยวพี่เปิดรถให้นะ
พี่บอส
หืม
หนูบอกพี่แล้วไงว่าไม่เป็นอะไรจริงๆ
ก็เมื่อกี้พี่เห็นหนูหนาวไงพี่ก็คิดว่าหนูไม่อยากอยู่กับเพื่อนพี่แล้วซะอีกอะ
หนูก็แค่หนาวเองหนูไม่ได้อยากให้พี่กลับซะหน่อย
แฟนเก่าพี่ก็ทำแบบนี้แหละอ้างนู่นอ้างนี่ให้พี่กลับบ้านกลัวว่าอยู่กับเพื่อนแล้วจะเสียคนเอาอะ
หนูบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าหนูอะไม่เหมือนแฟนเก่าพี่หนูอะไม่ห้ามพี่เที่ยวหรอกนะ เออเดี๋ยวหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะรอก่อนละ
ได้ค่ะ
เออนี่มึงไอ้บอสเนี่ยประจำเลยนะเว้ยชอบเอาแฟนมาอ้างแล้วก็กลับก่อนตลอดอะ เพราะว่ากลัวต้องหารค่าเหล้าไง ได้เพื่อนพวกนั้นนะนะก็เสือกเชื่อบอกว่าบอสน่าสงสารตักต่างหากที่น่าสงสารอะ
บอสก็คนอย่างนี้ เสียสนใจเลยไปกินต่อดีกว่า
เออไป
คำพูดพวกเนี้ยเขาน่าจะเคยพูดกับเธอด้วยใช่ปะ แล้วมีอะไรอีกไหมอ่ะเรามาคุยกันให้จบทีเดียวเลยดีกว่า
เขาก็ยังบอกนะว่าเธออะเป็นพวกเห็นแก่ได้ไม่รู้จักพอวันๆอ่ะเอาแต่จะขอของขวัญอย่างเดียวเลย
งั้นเหรอ พี่บอส
หืม
อ่ะ นี่ของขวัญ
ซื้อให้พี่เหรอ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า พี่ไม่ได้เตรียมอะไรให้หนูเลยนะ
หนูซื้อของขวัญให้พี่อ่ะไม่ได้แปลว่าพี่ต้องซื้อให้หนูกลับซะหน่อยพี่คิดอะไรของพี่เนี่ย
ก็แฟนเก่าพี่อะดิไม่เคยซื้ออะไรให้พี่เลยอะ มีแต่หาเหตุผลให้พี่ซื้อให้อย่างเดียวอะ
ทำไมแฟนเก่าพี่เป็นคนแบบนั้นล่ะ หนูก็แค่เห็นอะไรดีๆอยากซื้อให้พี่บ้างแค่นั้นเอง เห็นบอกว่าอยากได้นาฬิกาสักเรือนไว้ใส่เวลาไปพบลูกค้าไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่ขอดูหน่อยนะ
จ้ะ
โห สวยมากเลยอะเดี๋ยวพี่ต้องลองกันดีกว่า นี่ อย่างนี้ ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อึ๊บ
เป็นไง
อึ๊บ
ชอบไหม
ชอบครับเหมาะกับพี่มากอะสวยที่สุดเลยขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ต่อไปเนี้ยหนูจะซื้อของขวัญให้พี่บ่อยๆแล้วกันนะ เออแล้วก็เห็นรองเท้าพี่เก่าแล้วนี่งั้นเดี๋ยวซื้อใหม่ให้
พี่ก็อยากซื้อของขวัญให้ตั๊กเหมือนกันแต่ว่า พี่กลัวไม่ถูกใจอะ
พี่จะซื้ออะไรให้หนูอ่ะหนูก็ชอบหมดแหละ
ได้ค่ะ
นัตตี้ เชื่อมันต้องอิจฉาเธอแน่เลยอะที่พี่บอสอะให้เงินสินสอดเธอตั้งหนึ่งล้านอะ มันถึงได้พูดจาแบบเนี้ย
ถึงว่าทำไมพี่บอสถึงได้โทรมาง้อขอคืนดีบล็อกไปก็ละยังเปลี่ยนเบอร์โทรมาอีกตอนนี้คงรู้ตัวแล้วสิว่าเงินสี่แสนที่ฉันเรียกไปอ่ะมันไม่ได้แพงเลย รู้สึกว่าฉันดีขึ้นมาแล้วสินะ แล้วเงินสี่แสนนั่นอ่ะฉันยังไม่ทันได้ใช้เลยนะ บ้านเขาก็ใช้เหตุผลร้อยแปดเพื่อที่จะมายืมเงินกลับไปหมดละ แล้วนี่ก็คือหลักฐานการโอน
เฮ้ย ตั๊ก ฉันขอโทษจริงๆนะที่ทำแบบนั้นกับเธอไปอ่ะไว้คราวหน้าฉันขอเลี้ยงข้าวเธอเป็นการไถ่โทษนะ ส่วนวันเนี้ย ฉันขอกลับไปเคลียร์กับไอ้บอสบ้านั่นก่อน
ฉันน่ะขอโทษเหมือนกันนะ
อืม เดี๋ยวฉันไปส่ง
นัตตี้ นัตตี้มาได้ไงอ่ะไม่ใช่ที่นัต
ชั่ว
เออ
ตอนเลว
โอ้ย ตั๊ก ตั๊กไม่ อ๋อ
ทำตัวเป็นเหยื่อแสดงความน่าสงสาร เพื่อให้ได้ความรักความเมตตา พอเลิกกันกลับพูดให้อีกฝ่ายหนึ่งดูเลว มุกแบบเนี้ยคิดว่าจะหากินได้ตลอดเลยเหรอ โคตรน่ารังเกียจเลย ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
ตั๊ก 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 ตั๊กเปิดพี่หน่อยตั๊ก โอ้ย